แล้วก็เมื่อวานก็ไปเดินซื้อของเนี่ยซื้อได้กระเป๋าได้อะไรต่ออะไรมา เดี๋ยวจะให้ดูรองเท้าแวบๆนะเดี๋ยวมันจะไปกลายเป็นโชว์เนี่ย ไปพอละ แกงดีกว่า ใครอยากได้ก็ไปหาเอาเองนะมอบางกะปิ ของดี เจ้าของก็น่ารักด้วย เดอะมอลล์บางกะปิอ่ะคุณแอลนี่โอ้โหพี่อีทนี่น่ารักหมดเลย เจ้าของนิสัยดี
มันไส้อยู่ในหม้อ
เออ โอ้ย ตับนี่ก็แย่งกับหมากินนะซื้อตับหมูมาแล้วก็ตับไก่มาแล้วก็ แย่งกันกินระหว่างอีซาซิมากับโอรีเทิร์น อ้าวอะไรแล้วเนี่ยไม่กินอะไรเหลือเนี่ยกระทะไม่กินเหรอกึนเหรอ
อ๋อให้ไอ้โรตี หรือบางหน้าเซเว่นมาให้มันแต่ยังไม่หิวแล้วมั้ง
เออแม่สูงเท่าไหร่แม่สูงร้อยเจ็ดสิบ เมื่อก่อนนะประมาณร้อยเจ็ดสี่เมื่อก่อนสมัยก่อนนะตอนเป็นหนุ่มๆอ่ะ ร้อยเจ็ดสี่พอแก่ตัวมาอายุจะเจ็ดสิบแล้วมันทรุดลงไง โอ้ย ขาตั้งกล้องก็พังไม่ได้ไปซื้อเลยเนี่ย กะทิฉันอยู่ไหน เกียร์ไหม กะทิ <coughs> ไปซื้อไส้หมูซื้อเครื่องในซื้ออะไรต่ออะไรมา สวัสดีทุกคนค่ะทำกับข้าวกินกันเด้อประหยัดประหยัดช่วงเนี้ยต้องประหยัดเลยนะไม่ประหยัดไม่ได้นะเธอ ไม่ประหยัดนี่บอกเลยว่านะตอนนี้อาจจะมี ปัญหานะคนไม่ประหยัดเนี่ย เรื่องเงินเนี่ย เพราะวันนี้หาเงินได้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเธอ เก็บเงินเก็บทอง พริกแกงลงไปคั่วกับกะทิ ให้กะทิมันหอมหอมมันมันนิดหนึ่งเนี่ยกะทิปั่นเองไอ้แกงทำเองเนี่ยพริกแกงทำเองหมดเลย คั่วให้มันหอมค่อยเอาเนื้อสัตว์ใส่ถ้าถ้าไม่คั่วเนี่ยกลิ่นหอมมันยังไม่ออกแล้วแกงเลยมันกลายเป็นแบบ แกงทั่วไปไม่อร่อยอ่ะ แกงอร่อยอร่อยต้องคั่วพริกแกง คั่วให้มันหอมกระทะให้มันหอมพริกหอมขิง หอมหอมพริกหอมข่า เนี่ยเธอรู้ไหมฉันเป็นคนกินหมดเลยนะเนี่ยพริกแกงอย่างเงี้ยชอบ เนี่ยกลิ่นหอมเนี่ย เหมือนพอมันหอมแล้วเราก็จะรู้ว่าเออเออมันหอมแล้วว่าเธออะไรเงี้ย เอาเนื้อสัตว์ใส่เข้าไปเอาตับหมูเอาไก่เอากลืนใส่เข้าไป เครื่องใน แล้วก็คั่วให้มันหอม คั่วให้พริกแกงมันหอมแล้วก็เติมน้ำนิดๆให้มันให้พริกแกงมันซึมเข้าไปในเนื้อมันจะได้อร่อยอร่อย อุ้ยหอมมากเธอ ไปซื้อกึ๋นไก่กับตับไก่มา ซื้อมาทีละสองโล แล้วก็ให้หมากินมั่ง ได้ยินเสียงก็รู้ว่าเป็นพี่อ้วนใช่ไหมวีรนุช <coughs> เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอ้ยตายละหอมพริกแกง แล้วคั่วให้มันหอมแล้วค่อยๆเติมน้ำนะบางคนก็จะใส่น้ำเกินบางทีเวลาเขาเร่งๆอ่ะเขาก็จะเอาน้ำ พริกแกงพูดจริงๆนะพริกแกงบางที่อ่ะ <coughs> นี่เห็นไหม ฮัตเชอร์อย่างเงี้ยมันใช่เลยเห็นไหม กับข้าวอ่ะแกงมันต้องอย่างเงี้ยฮัตเชอร์อย่างเงี้ยแหละมันถึงจะใช่ นี่เห็นไหม อ่ะคั่วอีกหน่อยให้มันสุก เอาน้ำใส่ น้ำล้างครก พอมันเดือดครั้งเนี้ยเนื้อเครื่องในมันก็เริ่มสุกแล้ว พอมาเดือดครั้งนี้ก็เริ่มปรุงน้ำตาลชูรสน้ำปลาชูรสเลยแล้วก็ใส่ใบมะกรูดแล้วเอาขึ้นได้เลยเนี่ยง่ายๆเห็นไหม กะทิหน่อยๆเดี๋ยวนี้กะทิขวดก็อร่อย ไม่พูดยี่ห้อนะกะทิขวดเนี่ยเพราะว่า เขาไม่ได้ ส่งมาให้เรากิน เมื่อวานนี้ก็มีทูน่าจะส่งมาให้กิน ให้เงินด้วย พวกนี้เราไม่ต้องช่วยเขาเยอะหรอกเขารวยแล้ว พวกที่ โรงงานใหญ่ๆอ่ะเราจะไปช่วยคนจนถ้าเขาจะให้เรารีวิวก็จ่ายเงินมาด้วย อ่ะ ขั้นตอนเลยนะเวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ยถ้าจะใส่น้ำปลาเนี่ยใส่ตอนน้ำใส่ตอนน้ำมันเดือดนะอย่าไปใส่ตอนไม่เดือด ถ้าไม่เดือดจะไปใส่ อ่าชูรสหน่อย ใบมะกรูด อืม หอมมาก แล้วเวลาผ่านพริกแกงพวกเนี้ยมันต้องมีตัดน้ำตาลนิดคือใครสะดวกปี๊บก็ปี๊บใครสะดวกทรายก็ทรายแต่ว่า ปี๊บมันก็จะนัวกว่านิดนึงน้ำมันจะนัวนัวกว่า โหระพาหน้าบ้านเลิศ บางคนจะสัหั่นเอาพริกขี้เอาพริกจินดาหั่นลงไปด้วยก็ได้มันจะหอมหอม พอ บางคนบอกแม่อ้วนต้องเอาแกงใส่ถ้วยเอาข้าวใส่จาน ฉันเอาแกงใส่จานข้าวใส่ถ้วยตลอด น่ากินมากเห็นไหม นี่ <coughs> เธอลองนกดูสินั่งพ่อแม่ลูกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีพ่อมีแม่มีลูกทำกับข้าวกินกันอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ฮะ ก็เกิดความสุขไงความรักไง ความอยากกลับบ้านไง อยากกลับบ้านอยากมากินข้าวกับครอบครัวมันเกิดขึ้น อ่ะรูอยู่ไหนล่ะ เออ เออ เนี่ยหอมหอมคุณไปกินตรงไหนได้วะ แค่เครื่องในไก่เครื่องในสัตว์ก็มันมันก็อร่อยมากได้เห็นไหม โต๊ะกินข้าวไฮโซมะ โต๊ะกินข้าวตัวเนี้ย เป็นโต๊ะกินข้าวที่เป็นดินเผาตัวเนี้ยซื้อมาสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นนะจำไม่ได้นะสี่ห้าหมื่น ซื้อมาเพราะว่า ฉันว่าโต๊ะอะไรที่มันกินข้าวอ่ะ ให้ให้มันสวยๆทนๆอะไรเงี้ยแล้วโต๊ะพวกนี้เป็นดินเผาจากประเทศจีน ซื้อมาสี่ห้าหมื่นนะตัวเนี้ยซื้อมาสี่ห้าหมื่นบาท แล้วฉันก็คิดว่าถ้าเป็นซื้อโต๊ะไม้โต๊ะอะไรไม่ดีกินข้าวอ่ะ ถ้าฉันตายไปแล้วอ่ะ ลูกหลานมันจะไม่นึกถึงคุณงามความดี ตายไปแล้วโต๊ะก็พังไปมึงก็ซื้อใหม่มาแต่อย่างเงี้ย อีกสองร้อยปีโต๊ะตัวนี้ก็ยังอยู่ เนี่ยตัวนี้ยังอยู่ มันจะได้เลยว่าโคตรเงาเหล่ากอมันอ่ะกว่าจะได้เงินมาซื้อของเนี่ย เอาสวยๆมันจะได้รู้เลยลำบากแค่ไหนมันจะได้รวยกัน อ๋อรสชาติใช่ไหม ได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องบรรยายเลยเลยดูก็รู้เดี๋ยวดูเธอดูฉันกินสิ มันมันจะมันจะเป็นตัวบอกว่าอร่อยแค่ไหน มันอร่อยเธอดูฉันทำกับข้าวก็ไม่ชิมเห็นไหมล่ะ อื้อหือ โคตรอร่อย อื้อหือ อร่อยมาก เมื่อวานสงสารอาจารย์เบือน่ะ คนตื่นทำอ่ะ แกพูดว่าแกฟันฝ่าช่วยพระพุทธศาสนา บางคนก็ด่าเยอะ ทำร้ายเยอะด่าเยอะ แต่บางทีก็แบบว่า แกก็แบบแล้วแกเหมือนร้องไห้สะอื้นอย่างเงี้ย สงสารสงสารอาจารย์เบียร์เมื่อวาน อืมอร่อยจริง เค็มๆหอมๆนัวๆ อร่อยมากเลย อื้อหือ เครื่องในไก่อร่อยมาก บางคนก็ติใช่ใช่ บางคนก็ที่ด่าอาจารย์เบียร์ก็ เป็นคนดีไม่ได้ครึ่งอาจารย์เบียร์แต่ก็ด่าคนไว้ก่อน ไม่ได้เข้าข้างคนอาจารย์เบียร์ ผมคนน่ารัก ทุกคนน่ะ ก็อย่าไปมองว่าเวลาเขาด่า ให้มองธรรมะที่เขาสอนเขาด่าเนี่ยมันคือตัวตนของอาจารย์เบียร์ แต่ธรรมะที่อาจารย์เบียร์สอนมันคือสมบัติของพระพุทธเจ้า คนละเรื่องกัน ใช่ไหม อาจารย์เบียร์เนี่ย จริงๆหลายคนต้องขอบคุณเขานะ ทำให้เราไม่ยึดติดใช่ หืมอร่อย ฉันแก่ตัวทำกับข้าวขายใครจะมากินร้านฉันมักเนี่ยอร่อยจริง ผมคนหนึ่งมาใช่ไหม บางทีก็มานั่งเมากันเนาะพวกเราเนาะถ้าฉันเปิดร้านกับข้าวอ่ะ ทานด้วยน้องอ้วนมาเลยค่ะคุณพี่ มองไม่ค่อยเห็น ฟังอาจารย์เบียร์ได้หลักความจริงฟังแม่อ้วนได้ดำเนินทางชีวิตหลายเรื่อง เกลือมกลืนไก่อร่อยมาก มึงทำผัดกะเพรากลืนไก่กินเลยเกลือม อร่อยเดี๋ยวมันหลายวันเกิน ฉันซื้อกับข้าวมานะ เนี่ยถามมันดูสิฉันไม่เคยแบบมึงอยากกินอันนี้มึงอยากกินนะไม่มีเลยนะ <coughs> มึงอยากกินอะไรมึงก็กิน สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีครับเกชิ ทาเกชิเนี่ยมันเป็นชื่อของ พระเอกหนังญี่ปุ่นนะโบราณน่ะ ถ้าพ่อพ่อตั้งให้ว่าทาเกชิแสดงว่าสมัยก่อนพ่อเนี่ย เป็นแฟนคลับของ ยอดมนุษย์ยอดหญิงสิงสนาม อะไรกัน ซามูไรพ่อลูกอ่อน อร่อยมาก เครื่องในไก่ผัดพริกแกง อร่อย มะกรูดเนี่ยโอ้โหอร่อยมากๆ ตัว ถาดหนึ่งเลยฉันกินอ่ะ หอมเธอฮานาโกะ มะกรูดหลายโอ้โหหล่อมะกรูด เนี่ยก็มีอยู่สองต้นปลูกก็ไม่ขึ้นอยากอยากให้มันขึ้นแบบต้นแบบเท่าต้นมะยมเงี้ย มะกรูดอ่ะ เธอรู้ไหม เอามันไปบีบน้ำใส่ถ้วยไว้มะกรูดไปวางหอมแล้วไล่แมลงด้วย อ่ะทุกคน ไปกดติดตามบารมีอัคระล้านนา จะมียัน ดูดซับ ที่กดติดตามนะบารมีอัคระล้านนา ยันของบารมีอัคระล้านนาน่ะแม่อ้วนจะมีติดกระเป๋าไว้เสมอ ปักหมุดให้แล้วไปกดติดตามบารมีอัคระล้านนา แม่อ้วนจะมียันเนี่ย ของครูบาอาจารย์ทางล้านนาเนี่ย ของครูบาอาจารย์ทางล้านนาเนี่ยใส่กระเป๋าตังไว้เสมอ จะมีทุกรุ่น รุ่นดูดซับรุ่นรวยแปดทิศรุ่นอะไรต่อมีทุกรุ่น เปิดเปิดจองปีละหนึ่งครั้ง บารมีอัคระล้านนานะ จานด้วยมือ เขียนเขียนด้วยมือ ไปกินทุเรียนค่ะ กินลำไยด้วยเธอ ลำไยเยอะ ลำไยออกมาเยอะ ลำไยอร่อยลำไยถูกอากาศดี ช่วยกันกินลำไย หวัดดีสามร้อยหกสิบเอ็ดคนอยากให้ไปกดติดตามบารมีอัคระล้านนาไอออนพิมพ์ขึ้นมาใหม่ ข้าวเหนียวลำไยตอนนี้ต้องกินลำไยชาวบ้านเยอะ หวัดดียุ้ย ทุเรียนแปดสิบบาทกินเถอะหนู เวลาไปกินน่ะไม่ต้องไปต่อรองอะไรกับพวกแม่ค้าเยอะ ไปกดตอนนี้อ่ะไปกดไอออนอยู่ไหนวะ น้ำลำไยน้ำลำไยน้ำอะไรอร่อยหมดเธอ ลำไยแห้งลำไยอบแห้งแล้วเอามาเคี้ยวก็อร่อยมาก เออ นี่ไงบารมีอัคระล้านนาตรงๆไปเลยไปไปกดติดตามเลยยันเขาว่าแม่มีทุกรุ่น ฉันว่ามันเฮงดิ คือคนสวยคนหล่อเนี่ย จะพูดให้ฟังนะว่ามันสู้คนเฮงไม่ได้ เธอเห็นไหมคนสวยคนหล่อมีล้นประเทศ บางคนเนี่ยสวยหล่อแต่ไม่มีงาน มันต้องเฮงด้วย <coughs> มันต้องเป็นคนเฮงด้วย ต้องมู ใครไม่มูก็ช่างกูมู มูแล้วมูแล้วปังมูแล้วรวยก็มู ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองไม่ได้เดือดร้อนใคร ซันซิมามันอะไร มีอะไรโดนหางมันเปล่าไม่รู้เกี้ยมลองดูที่หางมันคันหางอ่ะ กินกล้วยตากก่อนกล้วยตากอร่อยอร่อยเธอ กล้วยตากของ ชุมพรโอ๊ยกินดีไหมอย่าเพิ่งสิกินบ่ายดีกว่า <coughs> ถ้ากินตอนนี้ก็กินจุกไปก่อนจุกเกิน กินอาหารเสริม หนูไปกดแล้วแม่อ๋อไปได้เลย เขาจะสวดสวดมนต์ เนี่ยฉันจะกินอาหารขอกินไอ้นี่อัน Mango Gummy มันชื่อ Mango Gummy ของร้านตู้กับข้าวไปกดใน TikTok ได้อร่อยจริงๆเธอ ขอล้างปากสักสี่อัน อร่อยอร่อย ต้องโยนไปเลยเดี๋ยวมัน กินไม่หยุดมันอร่อย อยากอยู่ไลฟ์กับแม่ทั้งวันโหเธอ ให้ฉันขี้ฉันเยี่ยวฉันเสียวฉันตดมั้งเธอ ให้ฉันนอนมั่ง อร่อยมาก อร่อยอร่อย คิดถึงฉันหรอ พี่อ้วนสวยขึ้น ใช่ค่ะ มีคนมาจีบฉันด้วยนะเธอ เป็นตำรวจ ขอนัดกินข้าวขอนัด กินกาแฟเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าว อืออร่อยมากหยุดกินก่อน <coughs> ใครกินแล้วจะมีอารมณ์เดียวกับฉันน่ะ Mango Gummy ของร้านตู้กับข้าว วิธีดูแลตัวเองเหรอ อยากอยู่กับแม่ อยากอยู่กับหมาแล้วชื่อศาสิมา อร่อยมากเธอ กิน กินแล้วหยุดไม่ได้ นี่กินภูคาวกินมะระพัด กินเบต้ากูแคน หวัดดีน้องแนน กินข้าววันละกี่มื้อ ไม่เกินสองตอนเนี้ยโดยประมาณนะ สามมื้อแทบไม่มีละมื้อมื้ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มื้อสักสี่ห้าโมงเย็นกินหน่อยๆบางวันก็ไม่กิน เออ บ้านแม่ลมเลือเออบ้านเป็นบ้านเรือนไทยเงียบๆไม่ต้องอะไรเยอะ อะไรเยอะกับชีวิตแล้วมันเปลืองตังค์ มันเหมือนมันเหมือนเขาให้เรามาก้อนหนึ่งเนี่ยเขาบางทีทั้งทั้งตลอดชีวิตเนี่ยพระเจ้าให้เงินมาล้านหนึ่งให้อยู่กินตลอดชีวิตเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาบุญเก่า